ดูความแรงของลมนะคะ หน้าหนาวทุกคนค่ะ ลมแรงมากๆเลยเมื่อคืนนี้พัดแบบสุดๆเลยปรากฏว่ามาสำรวจสวนเห็นไหมคะทุกคนสแลม <laughs> เสาที่ทำสแลมไว้โค่นล้มพังลงมาเลยนะคะ ทุกคนเนี่ยค่ะ ก็ทำให้ตรงนี้เปิดกว้างแบบนี้แล้วจังต้องรีบมาปิดทันที แล้วก็ทำเสาตั้งตรงใหม่เพื่อนๆเห็นเสาตรงนี้เย้ลงมาไหมคะ ว้าว อีกนิดเดียวก็จะโดนต้นฝรั่งเห็นไหมคะ ดูสิแล้วก็โอ้โหถ้าแบบสแลมตรงนี้ไม่ได้กั้นเอาไว้นะคะ ว้าว น้องจะต้องโดนต้นฝรั่งต้นนี้หักแน่นอนเลย เพราะว่าฝรั่งนี้กำลังออกดอกด้วย เป็นฝรั่ง ว้าว เป็นพันธุ์เดี๋ยวนะคะ พันธุ์อะไรนะ หงเป่าซือด้วยค่ะทุกคนดูสิหงเป่าซือของรักจางกำลังออกช่อดอกนี่เป็นลูกตุมๆแล้วค่ะทุกคนเป็นลูกเล็กๆสิไม่ใช่ลูกตุมๆเนาะถ้าตุมๆเขาพูดกระดอกใช่ไหมคะนี่ทุกคนหวาดเสียวมากเลยเขาอยู่ตรงต้นฝรั่งพอดีเลย เดี๋ยวรักจังต้องตั้งเสาใหม่แล้วนะคะ ทุกคนโชคดีที่ว่าเชือกเนี้ยยึดเสานี้ไว้ไม่ให้เขาโดนต้นฝรั่งดูดิทุกคนโชคดีของน้องจริงๆแล้วรักจังก็มาเห็นตื่นเช้ามาก็มาสำรวจเนี่ยเสานี้ก็ล้มไปแล้วนะคะ เสานี้ล้มไปแล้วค่ะทุกคนเนี่ยค่ะ ความแรงของลมเนาะเนี่ยค่ะ หลุมเสา เดี๋ยวรักจังต้องทำใหม่แล้วว่าเสามันหนักด้วยไงคะทุกคนเสาหนักมากเพราะว่าพ่อเอาเสาใหญ่มาพ่อบอกว่าเสาใหญ่จะได้แข็งแรง <laughs> แข็งแรงแข็งแรงหรือเปล่าก่อนเนาะน้องเย้ไปแล้ว อีกนิดเดียวก็โดนต้นฝรั่งว้าดีนะโชคดีที่มาเห็นก่อนนี่เดี๋ยวรักจังจะจัดการดูแลลงเสาใหม่นะคะ แล้วก็ตั้งสแลมขึ้นมาใหม่เห็นไหมคะทุกคนตรงนี้มันเป็นประตูที่รักจังทำเอาไว้ แล้วก็จะเดินออกมารดน้ำสวนผลไม้ฝั่งนี้นะคะ นี่ก็เลยจะต้องมารีบมาสำรวจสวน เพราะว่าตื่นเช้ามานะคะ ก็ต้องลงมาดูแลสวนดูแลต้นไม้พืชผักเพราะอะไร เพราะว่า <laughs> จะมีน้องไก่ด้วยไงพ่อเลี้ยงน้องไก่เอาไว้ ก็จะทำให้เขาจะมาก่อกวนพืชผักเนาะต้องมาดูแลแล้วพอดีว่าลมแรงรักจังก็สังเกตอยู่แล้วว่า <laughs> มันจะต้องนี่สุดท้ายก็เนี่ยค่ะโชคดีโชคดีจริงๆเดี๋ยวรักจังจะรีบจัดการทำเสานี้ให้ตั้งตรงเนาะแล้วก็ทำประตูสแลมตรงนี้ให้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดี ว้าวลมแรงลมแรงทุกคนลมแรงลมแรงมากเลย <laughs> ลมแรงมากเลยนะคะ เดี๋ยวรักจังดูแลว้าวดูสิเพื่อนๆดูหวาดเสียวไหมต้นหงเป่าซื้อของรักจังโชคดีจริงๆเลย เดี๋ยวจัดการดูแลเลยเดี๋ยวนี้ทันทีท่วงทีเลยนะคะ ขอบคุณเพื่อนที่รับชมคลิปนี้จนจบนะคะบ๊ายบาย สวัสดีค่ะหงเป่าซื้อหงเป่าซื้อของฉันโอ้ขอบคุณนะ โชคดีของหนูนะลูกนะ ที่ไม่โดนเสาต้นนี้ขอบคุณจริงๆเลย โชคดีจริงๆเลยดูสิดูสิดูสิสำรวจสำรวจเสาใหญ่จริงๆเลยสำรวจสำรวจต้องรีบจัดการต้องรีบดูแล